บอนไซครับบอนไซ เหมือนเดิมครับประภาสมะพร้าวบอนไซครับเพาะปลูกไว้แล้วยกรากไว้แล้วก็มีครับ ที่พันผ่าไว้นี่คือยกรากไว้แล้วเด้อครับเด้อ ก็บ่เปิดเพราะว่าให้รากเขาปรับตัวปรับหยังนะ นี่ครับ อันนี้ก็มายกบางล่าสุดนี่ครับตัวนี้ครับนี่ ครับ ทีมสูตรเขาก็เอาผ้าพันไว้ก่อน เอาบ่ทันไหน อันนี้เป็นหม่องนอนเล่นผม สองฝากฟังเป็นบรรยากาศคือ ผู้นี้กลุ่มหนึ่งครับพูนกลุ่มหนึ่งครับพูน ผู้นี้กลุ่มหนึ่ง นี่ครับตัวหมู่ใหญ่แล้ว ครับ นั่นอีก นอนอยู่ท่ามกลางของ บอนไซครับบรรยากาศสดชื่นครับ อากาศบริสุทธิ์ครับ ครับ หลายครับหลาย ยกรากแล้วก็มีบ่ได้ยกก็มีก็เพาะเอาไว้ ต้นสวยๆใหญ่ๆงามๆครับ ครับ ครับ กลับจากเฮ็ดงานก็มานั่งอยู่นี่ครับนั่งเล่นครับบ่ได้เฮ็ดเวียกก็นั่งเล่นมีความสุขดีนั่งเบิ่ง บอนไซเจ้าของครับตอนนี้ฝนกำลังตกครับ ฝนกำลังตก ซุ่มยกรากแล้วก็มีบ่ได้ยกก็มีกะลา เคลือบเงาแล้วก็มีบ่ได้เคลือบก็มีครับ ก็เลย ซุ่มบ่ได้เคลือบเงาก็คือเอาผ้าพันไว้ครับพูนต้นริมผมครับต้นใหญ่ครับ นี่ครับนี่ยกแล้วครับนี่อยู่กลางหมู่นี่ยกแล้วครับนี่ครับ ยกแล้ว เอาไปโชว์แล้วยังแล้ว พอดีมีคนถูกอกถูกใจอยู่เขาก็บอกว่าเขาอยากได้อยู่แต่บอกว่าไอ้อย่าฝ่าเอาไปทอ อัน ผู้เพิ่นอยากได้ก็แม่นอยู่แต่ว่าผู้เพิ่นมาเห็นผู้เพิ่นเฮ็ดเป็นผู้เป็นระดับอาจารย์นี่ปัจจุบันเอาเบี้ยบักพร้าวให้กันน่ะนะ ผมก็เลยอยากรอให้มันออกใบจริงก่อน ค่อยสิค่อยทยอยส่งให้เพิ่นครับผมก็บอกเพิ่นไว้แล้วล่ะว่า ใจเย็นเด้อคันเอาบักพร้าวตอนนี้ก็ซ้ำได้เบี้ยบักพร้าวไปซื่อๆนั่นล่ะ รอให้มันออกใบจริงก่อนมันก็จะงามบอนไซว่าท่าน ก็เลย อยู่หัวเตียงนอนก็มีเลยครับหัวเตียงนอนครับ พอไว้ครับหัวเตียงนอนครับยกไว้แล้วก็มีครับ หัวเตียงนอนครับ รอบล้อมไปด้วยบอนไซครับ ฝนกำลังตกครับเนี่ยเห็นเม็ดฝนอยู่ครับกำลังตก ใหญ่แล้วก็มีครับใหญ่ยาว ราก ชนก้นขวดแต่ว่าผมบ่ยกครับผมรอเบิ่งก่อน ว่ามันสิไปได้ส่ำใดนะ นี่ละที่เลี้ยงไว้ครับทั้งเบิดเลย ท่ามกลาง ที่นอน รอบล้อมไปด้วยมะพร้าวบอนไซครับ ครับ แม่นเบิดครับ แม่นเบิดเลย อยู่ข้างเตียงนอนทั้งเบิดนี่ครับนี่ แม่นเบิดครับ อันนี้ผมจะแยกไว้ ฝั่งนี้ยกเบิดแล้วครับ เอาผ้าพันไว้คือ เอาผ้าชุ่มน้ำชโลมรากเขาครับ ฝั่งนี้คือยกครับนี่ ยก โดยเฉพาะต้นนั้นครับ ล่าสุดนี่ริมครับนี่ นี่ครับนี่ เอาผ้าพันไว้อยู่ครับ โอเคเนาะ มีความสุขไปอีกแบบหนึ่งครับ ก็บ่น่าจะเกินปีใหม่ครับ ปีใหม่ น่าจะทยอยให้ผู้เพิ่นสั่งมาได้แล้วล่ะครับ ปีใหม่ครับ เพราะว่าตอนนี้มันก็คือเบี้ยมะพร้าวธรรมดาอยู่แหละครับ แต่ว่าจะมีสวยอยู่ตรงหนึ่งกะลาสองรากนี่แหละ แต่ว่าใบจริงมันบ่ทันออก คันใบจริงออกเนี่ย มันก็จะสวยจะงามครับ ก็เลยรอให้เอามันเป็นใบจริงไปเลยดีกว่าครับผม โอเคเนาะครับเนาะ เข้ามาเบิ่งแล้วก็กำลังเฮ็ดอยู่หรือเฮ็ดอยู่คือกันอยู่ก็ ผู้ใดเพิ่นมีความรู้ก็กว่าก็ขอคำแนะนำหน่อยเด้อ น้องใหม่ครับ น้องใหม่ ผู้ใดที่เพิ่นเฮ็ดเก่งแล้วก็ขอคำแนะนำแหน่ คันผู้ว่ากำลังเฮ็ดนำกันเนี่ยก็เดินหน้าไปพร้อมๆ กันครับ ค้นหาความจริง หาความสวยงามไปพร้อมๆ กันครับ โอเคเนาะครับเนาะครับ ก็ให้กำลังใจแหน่เด้อ กดไลค์กดแชร์นั่นแหละ กดติดตามครับผมครับ สวัสดีครับ ช่องประภาสมะพร้าวบอนไซครับผม